สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนตอนแลงๆ วันอาทิตย์พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สดใสพี่น้องเนาะ มื้อนี้ฝนตกหมดมื้อเลยพี่น้องเนาะ ฝนตกอยู่ที่บ่อวินตลาดป่ามะพร้าวครับ อยู่กลางอมตะ แฮงมากพี่น้อง ก็แฮงแต่ว่าก็ตกเรื่อยๆ ตกหยุดตกหยุดพี่น้องเนาะ หลายพื้นที่ฝนตก ทางไหนฝนตกแน่ ยกมือขึ้นหน่อยพี่น้องเนาะ ฝั่งทางไหนฝนตกบ้าง มารายงานตัวด้วยพี่น้องเนาะ สำหรับที่บ่อวินของน้าจ๊ะนี่ก็ตก ตกตั้งแต่เช้า ตกบ้างหยุดบ้าง ตกบ้างหยุดบ้างครับ ก็เป็นไปตามที่คาดหวัง เพราะว่ามันร้อนมาหลายวันพี่น้องเนาะ ร้อนมาหลายวันหลายคืนแล้วก็รู้สึกว่าฟ้าครึ้ม ฟ้าร้องตั้งแต่เมื่อวาน แต่ก็มาตกวันนี้ครับ เพิ่งตกไปตอนเย็นนี้ก็เริ่มเพิ่งหยุดไป ก็มาส่งกำลังใจให้พี่น้องตอนเย็นๆ เหมือนเดิม มาทักทายยืนยันตัวตนเหมือนเดิม ใบหน้าคือหน้าต่างเหมือนเดิมพี่น้องเนาะ เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้น แม้กระทั่งยอดวิว แม้กระทั่งยอดเหรียญ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรทั้งสิ้น หลายๆ คนหลายๆ ท่านก็ออกมาบ่นว่าได้ยอดวิวเยอะ แต่ยอดเหรียญทำไมไม่วิ่งเลย จากสาเหตุอะไรนะจ๊ะก็ไม่อาจจะยังรู้ได้พี่น้องนะ ก็เราก็ไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญในด้านเฟซ ช่องต่างๆ ซะด้วย บางคนก็ได้ยอดวิวหลายเป็นแสน แต่ว่ายอดเหรียญยอดเซ็นก็ยังนิ่งเหมือนเดิม หรือว่าเป็นเพราะเหตุอะไรที่เราถึงเจอปัญหาแบบนี้ ใครรู้บ้างช่วยตอบทีนะ ส่วนของน้าจ๊ะก็นิ่งสนิทสิทธิ์สายหน้าเหมือนเดิม ไม่มีการเคลื่อนไหว เงียบสนิทจนได้ยินเสียงจิ้งหรีดเหมือนเดิมพี่น้องนะ หลายท่านหลายคนก็ออกมาบ่นเหมือนกัน น้าจ๊ะก็ไม่ได้ออกมาบ่นแต่มาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าน้าจ๊ะก็ไม่เคยได้เงินสักทีหรอก ก็ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะปิดช่องเรานั่นแหละ <laughs> มาสั่งว่า ครับ เล่าต่อไป แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีหลายองค์ประกอบพี่น้อง เราลงคลิปไปก็ไม่ใช่ว่าเราจะได้ปังเลยก็ไม่ใช่ องค์ประกอบหลายอย่างคือจากเพื่อนที่มาติดตามเรา เพื่อนที่มากดไลค์กดแชร์เรา แล้วก็ระบบของ AI ที่มาตรวจจับและส่งต่อให้เราไปอยู่ในกลุ่มนั้นๆ มีหลายองค์ประกอบเหมือนกันพี่น้องนะ ไม่ใช่ว่าเราสักแต่ลงคลิปออกไปเราจะได้ที่ตามที่คาดหวังไว้ก็ไม่ใช่ เพราะสิ่งเหล่านี้มันมี ส่วนหลายๆ ส่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ไม่ว่าจะเป็นการลงคลิป ไม่ว่าจะเป็นคลิปดีหรือไม่ดี ไม่ว่าจะเป็น AI ที่ตรวจจับเจอ มีเสียงลิขสิทธิ์บ้าง มีเสียงเพลงบ้าง หรือว่ามีเสียงเด็กร้อง อันนี้ก็หลายส่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็หมายความรวมถึงเพื่อนทุกคนที่เป็นเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชม โดยกดไลค์ กดแชร์ ดู แล้วก็คอมเมนต์เรา นี่ครับ มันไม่ได้มีแต่การลงคลิปอย่างเดียว มันมีหลายภาคส่วนที่เราเข้ามาเป็นเกณฑ์ตัดสิน เกณฑ์วัด ชี้วัดว่าเราจะควรที่จะได้ตังค์ยอดไลค์ ยอดเหรียญ ยอดเซนหรือไม่ ต้องเข้าใจในระบบของเขาว่าถ้าให้ทุกคนน่ะ เขาคงจะไม่มีตังค์จ่าย เขาเลยต้องให้เฉพาะคลิปที่มันมียอดวิว มียอดเหรียญ ยอดผู้ติดตามเยอะๆ ก่อน อย่างเราๆ เนี่ยก็รออีกนานกว่าจะถึงคิวเรา คิวเราก็จะหมุนไปเหมือนโลก หมุนไป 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 กว่าจะมาถึงเราเนี่ยก็ โอ้โห ทำคลิปจนเหงือกแห้งกันไปเลยทีเดียวเชียว แต่ว่าก็ไม่เคยยอมท้อ ก็ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคใดทั้งสิ้น ถึงแม้ยอดเหรียญยอดเซนจะไม่วิ่ง ยอดวิวจะหลักสิบหลักร้อย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะท้อถอย เราลุกขึ้นมาเติมพลังบวก คิดพลังใจไปด้วยกัน สู้ๆ อย่าท้ออย่าถอยกัน นะจ๊ะ ชัยรงค์ขอเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิม สำหรับท่านไหนที่เริ่มที่จะวางมือไปแล้วก็เสียใจด้วยสำหรับเพื่อนๆ ที่วางมือไป สำหรับท่านไหนที่กลับมาเล่นใหม่ก็ขอยินดีต้อนรับสู่ชาวดิจิตอลเหมือนเดิม ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการรับชมและทุกการติดตาม ที่เข้ามาแวะเวียนเข้ามาส่งกำลังใจ ถึงคลิปเราจะไม่เด่นไม่ปังไม่เด่นเหมือนคนอื่นเขา แต่ว่าเราพยายามสู้ต่อไปจนสุดความสามารถ เราจะพยายามคิดหาคอนเทนต์ใหม่ๆ มาลงให้พี่น้องได้ชมกัน แต่ว่าในเรื่องเวลาของเราเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด ถ้าใครมีเวลาเยอะก็ลงได้เยอะ ถ้าใครมีเวลาน้อยก็ลงได้น้อยเดียว นี่แหละครับ สิ่งสำคัญมันอยู่ที่การลงคลิป บางคนก็ลงต่อวัน 60-70 คลิปไป โอ้โห ได้ยอดเหรียญยอดเซนขึ้นเป็นกอบเป็นกำ ขยันลงคลิปเรียวเข้าไว้ ขยันลงคลิปยาวเข้าไว้ ไม่ว่าสตอรี่ คลิปสั้น ภาพข้อความ ภาพนิ่ง ลงไปเลยพี่น้องเนาะ สำหรับวันนี้นะจ๊ะ ชัยรงค์ วันนี้เป็นวันเลือกตั้งใช่ไหมครับ ชอบใครรักใครก็จัดไปแล้วใช่ไหมล่ะ แต่คืนนี้ก็ว่านอนฝันเอาซะ ว่าใครจะได้เป็น ผู้นำรัฐบาล วันนี้นะจ๊ะ ชัยณรงค์ บายบายก่อน ส่งกำลังใจ สู้กันต่อไป อย่าท้อ อย่าถอย หมดกำลังใจก็คิดถึงครอบครัว หมดศรัทธาก็คิดถึงครอบครัว ครอบครัวสำคัญที่สุด เติมพลังใจ คิดพลังบวก สู้ๆ นะครับ บ๊ายบาย